สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวหล่าสิมากิน กุ้งมังกรใหญ่จ้า ล็อบสเตอร์ นี่พี่น้อง มาลองเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าสิแซ่บบ่ นี่จ้า สิเป็นจั่งใด เนื้อสดๆ ใสๆ จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มาลองซิมนำลูกสาวหล่า นี่ หวานจ้อยๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เนื้อก็สิเป็นจั่งซี้ สดๆ ใสปิ๊งจั่งซี้จ้ะพี่น้อง นี่ มา บัดนี้นี่ก็มากินโลด ตักแหน่เด้อจ้ะ คำ เป็นคำๆ จ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม รสเด็ด นี่จ้า หวานจ้อย เนื้อมันก็สิคือกุ้งนี่แหละจ้ะพี่น้อง เนื้อก็สิคือกุ้งจ้ะ ลูกสาวหล่าล้างแล้วเอาไปแช่น้ำโซดามาแล้วจ้ะเนี่ย บีไปเอาเนื้อออก มั่นใจหายห่วงจ้ะ เนื้อหวานจ้ะ เนื้อหวานคือกุ้ง คือกุ้งน้อยๆ บ้านเฮานี่แหละจ้ะ ลูกสาวหล่าแกะแล้วก็เอาไปใส่น้ำโซดาเนาะค่ะเนาะ ไม่คาวจ้ะ แซ่บมาก เหนียวนุ่ย โตใหญ่โตโพค่ะ ตัดแน่นอนค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง โตลวกแล้วก็มีด้วยจ้ะ โตลวกแล้วก็มี อันนี้จ้ะลวกแล้ว แต่ว่าลูกสาวหล่าอยากกินลองกินสดเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใดครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะค่ะเนาะ อันนี้เก็บไว้จ้ะบ่กิน กินอันนี้จ้ะ กินอันนี้จ้ะ พี่น้อง พี่น้องป้องปาย ฮะ อีกคำหนึ่งสิคะเนี่ย อีหยังนี่ คำหนึ่งน้อยๆ คำหนึ่งสุดท้ายย้วย อันนี้เอามาตั้งโชว์เพื่อความสวยงามจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินดอก อันนี้กินแต่หาง หัวเดี๋ยวไปลงหม้อต้มจ้ะ มาซิมเบิ่งหางล็อบสเตอร์สดซื่อๆ จ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่เขากินกันน่ะนะ ฮู้แล้วจ้ะบัดนี้ว่ามันเป็นจั่งใด ก็คือกุ้งสดเฮานี่แหละจ้ะ แต่ว่ามันกุ้งใหญ่ก่อนจั่งซี้นะ กุ้งใหญ่ก็สิมีความหยาบ มีความหยาบเหนียวก่อนจั่งซี้เนาะ ก็สิบ่คือกุ้งน้อย แต่ก็แซ่บจ้ะ บ่คาวจ้ะ บ่คาว เพราะลูกสาวหล่าเอาไปล้างกับน้ำโซดาก่อนแล้วจ้ะ เมื่อกี้ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดลูกสาวหล่าก็สิขอจบคลิปไว้แต่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ